มาดูผลฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ 7 ของฤดูกาล 2020 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 63 นะครับ พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนนล่าสุดกัน เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี นัดที่ 7 ของไทยลีก 1 ที่เตะในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็แพ้เป็นนัดแรกแล้วนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ด 0-2 คู่ถัดมานครราชสีมา มาสด้าเปิดบ้านเสมอกับสุโขทัย FC ไปแบบสุดมัน 3-3 ระยอง FC แพ้ให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด 0-2 และคู่สุดท้าย พีทีประจวบเปิดบ้านแพ้ให้กับสมุทรปราการซิตี้ 0-3 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนไทยลีก 1 กันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนไทยลีก 1 ล่าสุด BG ปทุมยูไนเต็ดก็ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับ มี 16 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่2 แบงค็อกยูไนเต็ด 15 คะแนน ส่วนอันดับที่ 3 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็ขึ้นมาแล้วนะครับ มี 14 คะแนน ส่วนทีมที่มี 13 คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 4 การท่าเรือ อันดับที่ 5 ราชบุรีมิตรผล อันดับที่ 6 โปลิศเทโร และอันดับที่ 7 สุโขทัย FC ส่วนอันดับที่ 8 ชลบุรี มี 12 คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ 9 SCG เมืองทองยูไนเต็ด อันดับที่ 10 สุพรรณบุรี FC มี 10 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 11 สมุทรปราการซิตี้ มี 8 คะแนน อันดับที่ 12 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด มี 7 คะแนน อันดับที่ 13 พีทีประจวบ FC และอันดับที่ 14 นครราชสีมา มาสด้า มี 4 คะแนนเท่ากัน ส่วนทีมที่ยังไม่มีคะแนน อันดับที่ 15 ระยอง FC และอันดับที่ 16 ตราด FC ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลไทยลีก 1 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน ซึ่งเป็นนัดที่ 7 ของฤดูกาลนะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปจะลงเตะเป็นนัดที่ 8 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้า เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ